ซื้อมือถือมาเล่นเกมควรซื้อ iPhone หรือว่า Android ดี ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าปัจจุบันของเราเนี่ยใช้มือถือมากกว่าการโทรหรือว่าส่งข้อความอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นการแชทอะไรอย่างนี้ดูหนังฟังเพลง จุดที่สามารถดึงดูดคนได้ก็คือการเล่นเกมนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลย จึงเกิดคำถามเกิดขึ้นว่า iPhone เนี่ยเล่นเกมลื่นกว่า Android จริงหรือเปล่า ในส่วนของ iPhone นะครับก็เป็นระดับเรือธงอยู่แล้ว จึงกลายเป็นตัวเลือกของใครหลายๆคนด้วยชิปทาง Apple นะครับว่าเป็นชิปที่แรงระบุว่าเร็วกว่าทางฝั่ง Android ด้วย รวมไปถึงการประมวลผลกราฟิกนะครับที่มีประสิทธิภาพมากกว่า เรามักจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่าอดีตสมาร์ทโฟนฝั่ง Android อาจจะเล่นเกมไม่ค่อยลื่นไหลนักประมาณนี้นะครับ อาจจะได้ยินมาแนวๆนี้ แต่ในปัจจุบันนะครับก็มีการพัฒนาตัวระบบของปฏิบัติการของทาง Android ให้ทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นมาพร้อมกับการกินทรัพยากรน้อยลงก็คือเหมือนกินแบตน้อยลง สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันอะไรประมาณนี้ รวมไปถึงการใช้ฮาร์ดแวร์ที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆล่าสุดนะครับของทางปีนั้นๆ แล้วก็มีค่า refresh rate ที่เยอะขึ้น ค่า refresh rate คืออะไรก็คือค่าหน่วงของหน้าจอ เวลาเรายิงอะไรเงี้ยมันจะยิงเร็ว แล้วก็ทัดซ้ายทัดขวาอะไรเงี้ยหันซ้ายหันขวาเนี่ยมันจะค่อนข้างไว มาพร้อมกับคุณสมบัติพวก Super โอ แอล อี ดี นะครับ หน้าจอมีค่าสีที่สดกว่าภาพสวยกว่า จึงทำให้ทางฝั่ง Android นะครับก็มีการปรับค่ากราฟิกได้ลื่นใกล้เคียงกับทาง iPhone เช่นเดียวกัน ตอนนี้นะครับก็เลยมีการเกิดการทดสอบนะครับระหว่าง iPhone นะครับ สิบเอ็ด Pro Max กับ Huawei Mate สามสิบ Pro แล้วก็ทาง Samsung Galaxy Note สิบ นะครับ สามเรือธงเลยในปี สองพันสิบเก้า ว่ามีค่าเฉลี่ยยังไงบ้างระหว่าง สาม รุ่นนี้ได้เปรียบเทียบกันมานะครับ ค่า refresh rate ขณะเล่นเกม แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะครับ Huawei Mate สามสิบ Pro เนี่ยตัวนี้ทำสูงสุดได้ หกสิบ เฟรม ต่ำสุดก็คือ ห้าสิบห้า ในส่วนของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ย ตัวนี้ได้สูงสุด หกสิบ เฟรม ต่ำสุดคือ สี่สิบเก้า แล้วก็ทาง Samsung Galaxy Note สิบ นะครับ ตัวนี้สูงสุด ห้าสิบเก้า ต่ำสุด สี่สิบแปด นั่นเอง โดยค่าความต้องการของ frame rate สูงสุดนะครับ แล้วก็ต่ำสุดของทาง Huawei Mate สามสิบ Pro ทำได้ดีที่สุดใน สาม รุ่นเลยนะครับ นอกจากนี้ทาง iPhone สิบเอ็ด Pro Max ยังมีค่าหน่วงการตอบสนองต่อการสัมผัสมากที่สุด ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ในขณะที่ Mate สามสิบ Pro เนี่ยมีค่าหน่วงที่น้อยสุดๆเลย มาดูในส่วนของกราฟิกบนเกม iPhone นะคะว่าสวยกว่า Android จริงหรือเปล่า ต้องกล่าวอย่างนี้นะคะว่าทาง iPhone เนี่ยมีระบบปฏิบัติการเป็น iOS ที่เป็นระบบปิดนะครับ ค่อนข้างที่จะได้เปรียบ ซึ่งปลอดภัยกว่าทาง Android นะครับ ก็เวลาโจรกรรมอะไรอย่างนี้ ไวรัสอะไรอย่างเงี้ย ทาง iOS เนี่ยจะปลอดภัยมากกว่า ในด้านการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมีการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้รวดเร็วยิ่งกว่าทาง Android โอ เอส นะครับ เพราะว่าเป็นระบบปิด ซึ่งหากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ทาง iOS เนี่ยจะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เหมาะสมกับอุปกรณ์หลักๆทั้ง สิบ รุ่นเลย และตั้งแต่รุ่น iPhone X เป็นต้นมา ทาง Apple นะครับได้หันมาใช้ จี พี ยู ดีไซน์ใหม่นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ของตนมากที่สุด จึงทำให้ทางกราฟิกนะครับได้ดูดี แล้วก็มีคุณภาพสวยเท่าๆกับทุกรุ่นเลย แต่สำหรับ Android นั้นนะครับก็จะมีความหลากหลายมากกว่า จึงต้องเขียนตัวแอปพลิเคชันให้เข้ากับอุปกรณ์มากกว่า หนึ่งพัน รุ่นเลย ตั้งแต่ระดับเรือธงนะครับจนไปถึงระดับต้นเลย แน่นอนว่าการออกแบบและการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆสำหรับเล่นเกมนะครับต้องรองรับการใช้งานกับสมาร์ทโฟนต่างๆ แล้วก็ใช้ทรัพยากรมากยิ่งขึ้นด้วย ดังนั้นการแสดงผลกราฟิกบนสมาร์ทโฟน Android นะครับก็จะมีความแตกต่างออกไป และตามลำดับของสเปคนั้นๆนั่นเอง และตัวมือถือ Android เนี่ยคือสมาร์ทโฟนสำหรับเกมเมอร์ตัวจริงหรือเปล่านะครับ หากท่านเป็นเกมเมอร์ตัวจริงนะครับที่ชื่นชอบการเล่นเกมกราฟิกหนักๆเลย สมาร์ทโฟน Android นะครับก็ดูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว นอกจากมือถือจะเป็นสเปคตัวท็อปแล้วนะครับ มือถือ gaming ของทาง Android หลายๆ รุ่น ก็ยังมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ระบบสั่นรอบทิศทางนะครับ รวมไปถึงระบบเสียงแบบ surround สามร้อยหกสิบ องศาด้วย แล้วก็เทคโนโลยีชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้คือจุดเด่นเลย มีอุปกรณ์มากมายสามารถต่อกับตัวเครื่องได้เป็นพัดลมระบายความร้อน ซึ่งทาง iPhone เนี่ยไม่มีนะครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับ สรุปมือถือเล่นเกม ซึ่งทาง iPhone แล้วก็ Android อันไหนดีกว่ากัน จากการวิเคราะห์ขั้นต้นนะครับ ก็สรุปได้ว่าทาง iPhone เนี่ยเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการสมาร์ทโฟนมาเล่นเกมแบบลื่นๆนะครับ มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามสมจริง รวมไปถึงการผูกบัญชีแล้วก็ข้อมูลต่างๆ บน Game Center สำหรับการเล่นบนอุปกรณ์อย่างพวก iPad หรือ Mac อะไรประมาณนี้นะครับ ตัว iPhone เนี่ยตอบโจทย์เลยส่วนสมาร์ทโฟนทางฝั่ง Android นะครับก็ดูเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเล่นเกมอย่างลื่นไหลเหมือนกัน พร้อมแอปพลิเคชันออกแบบมาเพื่อชูในการเล่นเกมให้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเล่นได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เล่นลื่นไหลเหมือนกัน แต่อาจจะเร็วสู้ iPhone ไม่ได้นะครับ แต่ก็มีฟังก์ชันเพิ่มเติมมาคือระบบระบายความร้อน รวมไปถึงชาร์จเร็ว แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆมากมายที่รองรับนะครับและนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบข่าวสารของผมนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ